DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันแบทแมน The Dark Knight Rises อัศวินรัตติกาลผงาดถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่เครื่องบินร้ายๆลำหนึ่งที่ CIA กำลังรอด็อกเตอร์พาเวลอยู่ล่ะครับและพวกเขาก็ได้จับพวกคนร้ายมาด้วย3คนและทุกๆคนก็ได้ขึ้นเครื่องบินกันไปแต่แล้วชายหน้ากากก็ปรากฏตัวเขานั้นมีชื่อว่าเบนตัวร้ายๆของภาคนี้ไงล่ะพี่แกก็ได้ให้ทีมงานมาบุกยึดเครื่องบินลำนี้เพื่อต้องการตัวด็อกเตอร์พาเวลไปเบนก็ได้เอาเลือดของด็อกเตอร์ใส่ในศพเพื่อปลอมว่าด็อกเตอร์พาเวลได้ตายหาไปแล้วครับและแล้วพวกพี่แกก็ได้ปล่อยเครื่องบินนั้นตกส่วนไอ้เบนมันก็สามารถพาด็อกเตอร์พาเวลหนีไปได้ครับที่เมืองกอตแทมซิตี้ในวันนี้ก็คือวันฮาวิเดนส์ซึ่งเขาก็คือคนที่ทำให้กอตแทมปลอดอาชญากรรมจนมาถึงทุกวันนี้ครับและนี่ก็เป็นเวลากว่า8 ปีแล้วที่ฮาวิเดนได้ตายไปและแบ็กแมนคนที่ถูกตีตาว่าฆ่าฮาวิเดนส์ก็สาบสูญไปด้วยครับซึ่งมันก็เป็นเช่นเดียวกับบรูซเวนที่เขาเอาแต่หมกอยู่ในคฤหาสน์และไม่ออกไปไหนเลยจิมกอร์ดอนก็ได้ถูกเชิญมาอ่านสุนทรพจน์เกี่ยวกับฮาวิเดนและเขาก็คิดที่จะบอกความจริงให้กับทุกๆคนที่ฮาวิเดนนั้นจะฆ่าครอบครัวเขาและแบ็กแมนคือแพะรับบาปของเรื่องทั้งหมดแต่เขาก็คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาและพี่แกก็เลือกที่จะไม่อ่านมันให้ทุกๆคนฟังครับและเขาก็ยังสรรเสริญฮาวิเดนเหมือนที่ทุกๆคนเข้าใจและที่ครัวของคฤหาสน์อันเฟรดก็ได้มาเจอกับอีเจคนหนึ่งและเธอเอาอาหารไปให้กับบรูซครับแต่เมื่อเธอไปถึงห้องโถงเจแกก็แอบย่องเบาเข้าไปด้านในแต่แล้วบรูซเวนก็กลับมาพอดีแถมเขาก็รู้ด้วยว่าอีเจคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเพราะเธอนั้นแอบมาที่นี่เพื่อเอาสร้อยไข่มุกของแม่เวนไปครับและเธอก็สามารถหนีออกจากห้องนั้นไปเจ๊แกก็ไปขึ้นรถของสสกิลลี่เลยล่ะครับที่บนตึกเจ้าหน้าที่เบคสุดหล่อก็ได้มาหากอร์ดอนเพื่อบอกข่าวเกี่ยวกับสสกิลลี่ว่าเขานั้นยังกลับไม่ถึงบ้านเลยซึ่งเบรกนั้นก็เป็นตำรวจใหม่ไฟแรงและเขาก็อยากรู้เรื่องของแบ็กแมนมากๆอีกด้วยครับบรูซได้ลงมาที่ถ้ำค้างคาวของเขาเพื่อที่จะหาข้อมูลของโจรที่มาขโมยไข่มุกไปทำให้เขารู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าเซรีน่าไครเป็นสาวนักย่องเบาที่เก่งมากๆคนหนึ่งครับและพระเอกก็รู้ด้วยว่าที่จริงเธอไม่ได้มาเพื่อที่จะเอาไข่มุกแต่เธอนั้นมาเพื่อที่จะเอาลายนิ้วมือของพระเอกต่างหากอันเฟรดก็ได้พูดคุยกับพระเอกครับเพราะว่าเขานั้นอยากให้บรูซลืมเรื่องของราเชลและเดินหน้าต่อไปได้แล้วและเขาก็ได้เล่าภาพฝันของเขาครับว่าเขานั้นอยากไปที่ร้านร้านหนึ่งและได้มองดูบรูซกับครอบครัวมานั่งกินข้าวด้วยกันและได้เห็นว่าบรูซนั้นมีความสุขล่ะครับตอนนี้ที่อุโมงค์ระบายน้ำของเมืองมันก็มีศพลอยออกมาจากด้านในเมื่อเจ้าหน้าที่เบคได้เห็นเขาก็จำได้เลยครับว่าเด็กคนนี้เคยอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เขาเคยอยู่พี่แกก็ได้กลับมาหาบาทหลวงเพื่อถามข้อมูลและเขาก็ได้ข้อมูลจากเด็กคนหนึ่งว่า ที่นั่นมีงานให้กับคนไร้บ้านทำและพวกเขาก็กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ด้วยทางของเซรีน่าก็ได้เอาลายนิ้วมือของเวนมาให้กับลูกน้องของไอเด็กเกตเพื่อแลกกับโปรแกรมลบประวัติของเธอครับแต่มันก็หักหลังเธอและพวกมันก็คิดที่จะฆ่าเธออีกด้วยแต่แล้วเซรีน่าก็ได้ใช้เล่ห์ของเธอเรียกตำรวจมาล่ะครับจนเธอนั้นหนีออกมาจากที่นั่นได้ทางของตำรวจก็ยิงกับไอ้โจรนั้นเลยบัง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 และพวกมันก็หนีลงทางท่อระบายน้ำไปจิมกอร์ดอนก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุและเขาก็ตามพวกโจรนั้นลงไปด้านล่างครับแต่แล้วพวกเขาก็โดนโจมตีเลยแถมกอร์ดอนก็โดนอัดจนสลบไปด้วยและพี่แกก็โดนไอ้โจรลากมายังท่อระบายน้ำครับจนเขาได้มาเจอกับไอ้หน้ากากเบนและมันก็ได้สุนทรพจน์ของฮาวิเดนจากกอร์ดอนไปด้วยแต่แล้วกอร์ดอนก็ฉวยโอกาสในตอนที่พวกโจรเผลอกลิ้งตกท่อน้ำจนเขาหนีออกมาได้ล่ะครับเจ้าหน้าที่แบ็คที่รู้ว่ากอร์ดอนโดนจับตัวเขาก็วิ่งมาช่วยพี่กอร์ดอนอย่างเร็วเลยล่ะครับเกือบตายห่าไปแล้วหัวหน้ากูเบรกได้มาที่บ้านของบูสเพื่อที่จะบอกข่าวของกอร์ดอนเพราะพวกตำรวจไม่มีใครเชื่อเรื่องของชายหน้ากากเลยสักคนและเบรกก็เหมือนรู้ด้วยครับว่าบูสนั่นคือแบ็กแมนและเขานั้นก็ต้องการให้แบ็กแมนกลับมาช่วยด้วยและก่อนที่เบรกจะไปเบรกก็ได้บอกครับว่าตอนนี้บ้านเด็กกำพร้าถูกระงับทุนจากเวนเอ็นเตอร์ไพรส์ไปแล้วครับอันเฟรดก็ได้สืบเรื่องของเบนจนได้รู้ว่าเขาเป็นนักฆ่ารับจ้างที่ทำงานให้กับเด็กเคสและที่บ้านกำพร้าถูกระงับทุนนั่นก็เพราะว่าตอนนี้บริษัทเริ่มไม่ค่อยมีกำไรแล้วล่ะครับว่าแล้วพระเอกก็ได้ซิ่งรถออกจากคฤหาสน์สุดหรูมาตรวจขาของเขาที่โรงพยาบาลและในตอนที่หมอเผลอเขาก็ได้ปลอมตัวเข้ามาหาจิมกอร์ดอนครับและกอร์ดอนก็ได้บอกว่าที่ผ่านมาเราคิดผิดมาตลอดเพราะว่าตอนนี้มีปีศาจคนใหม่มาที่นี่และแบ็กแมนต้องกลับมาช่วยเรื่องนี้ครับในคืนหนึ่งบูธได้แอบตามตัวเซรีน่ามายังงานเลี้ยงและเขาก็ได้เจอกับมิเรนดาเทสเจ๊สาวคนสวยครับซึ่งเธอนั้นก็มาเสนอโครงงานพลังงานของเธอให้กับบูสแต่บูสก็ไม่ค่อยสนใจอะไรโครงงานนั้นสักเท่าไหร่ครับว่าแล้วพระเอกก็ได้มาเต้นรำกับเซรีน่าคนสวยทั้งคู่ก็ดูดีกันทำให้รู้ว่าเจ๊ไก่นั้นชอบขโมยของของคนรวยมาแจกให้กับคนจนและเธอก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าระวังตัวเอาไว้ให้ดีเพราะว่าตอนนี้พายุใหญ่กำลังจะมาและพระเอกก็ได้สร้อยไข่มุกกลับมาได้ครับที่เวนเอ็นเตอร์ไพรส์บูสก็ได้มาหาพี่ลูเซียสฟ็อกเพื่อหาวิธีที่จะทำให้บริษัทกลับมามีกำไรและฟ็อกก็ได้บอกว่าเราต้องหันงานไปทางพลังงานสะอาดและยอมลงทุนกับเจ๊เท็ดคนสวยแต่ก่อนที่บูสจะกลับฟ็อกได้พาพี่แกไปดูคลังอาวุธที่ฟ็อกได้พัฒนาอะไรใหม่ๆไว้เต็มเลยและพระเอกก็ได้มาสนใจเครื่องบินเดอะแบทแต่ฟ็อกก็ได้บอกครับว่าเครื่องบินลำนี้มันยังไม่มี autopilot เลยนะที่รังของแบ็กแมนอันเฟรดก็ได้มาบอกเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าเบนโดยเขาเล่าว่ามีคุกใต้ดินแห่งหนึ่งที่สุดโหดมากและเบนคือคนที่หนีออกมาจากคุกนั้นได้แต่พี่แกก็เป็นลูกศิษย์ของรัสอันกูลหนึ่งในพันธมิตรแห่งเงาอีกด้วยและที่ตลาดหุ้นไอ้เบนและทีมงานของมันก็ได้บุกมาที่นี่ครับเพื่อที่จะโหลดข้อมูลบางอย่างไป ไอ้พวกตำรวจก็มากันเต็มเลยล่ะแต่ไอ้โฟลี่มันก็ไม่อยากที่จะจับโจรกระจอกกระจอกแบบนี้สักเท่าไหร่ล่ะครับแต่แล้วพวกเบนก็ซิ่งออกมาเลยเว้ยและพวกพี่แกก็หนีไปอย่างเร็วไล่กันไปไล่กันมาพี่แบ็คแมนก็โผล่มาแจมด้วยไอ้โฟลี่มันก็ดีได้ใหญ่เลยเพราะมันจะจับแบ็คแมนมาให้ได้ครับโดยพี่แกก็ไม่สนใจอะไรโจรปล้นหุ้นเลยสักนิดตำรวจทั้งหลายแลก็ไล่ตามพระเอกมาเป็นขบวนจนทำให้เบนสามารถหนีไปได้อย่างสบายใจเฉิบทางของแบ็คแมนก็หนีไปหนีมาและเขาก็ได้เข้าไปยังซอกตึกแห่งหนึ่งไอ้โฟลี่มันก็คิดว่ามันนั้นล้อมพระเอกไว้ได้แต่แล้วแบ็คแมนก็ได้ซิ่งยานเดอะแบทของเขาหายตัวไปเลยล่ะครับบินไปนาใต้เชยเลยมึงนี่ทางของไอ้เด็กแคทพี่แกก็โดนแคทวูแมนหรือเซรีน่ามาอัดยับเลยครับเพราะเจ๊แกนั้นต้องการโปรแกรมลบประวัติของเธอแต่ไอ้เด็กแคทก็ได้เฉลยความจริงว่าโปรแกรมส้นตีนนั้นมันไม่มีหรอกทำให้เจ๊ไข่นี่อัดมันยับเลยล่ะครับแต่แล้วพวกเบนมันก็โผล่มาเต็มเลยทำให้แบ็คแมนโผล่มาช่วยเซรีน่าเพื่อสู้กับพวกมันอีกแรงสัตว์กันมันขวัดกันนุกเลยเนี่ยแต่แบ็คแมนและเซรีน่าก็บินหนีออกมาได้ล่ะครับและที่พระเอกมาช่วยเธอพี่แกก็อยากรู้ครับว่าเธอนั้นเอาลายนิ้วมือของบรูซเวนไปทำไมเจ๊แกก็ได้บอกล่ะครับว่าเธอนั้นขายลายนิ้วมือให้กับเด็กแคทเพื่อแลกกับโปรแกรมลบรหัสที่ไม่มีอยู่จริงบรูซก็ได้กลับมาดูข้อมูลต่างๆที่เขาได้มาเพื่อหาว่าเด็กแคทใช้หุ้นตัวไหนของเขาอันเฟรดก็ได้เตือนพระเอกครับว่าไอ้เบนนั้นมันอันตรายมากแต่บรูซก็ไม่เชื่อพี่แกเลยสักนิดทำให้เอนเฟรดได้มาบอกกับพระเอกครับว่าเขานั้นไม่อยากฝังศพบรูซเหมือนคนอื่นๆในตระกูลอีกต่อไปแล้วและเขาก็ไม่อยากเห็นพระเอกเป็นแบ็คแมนอีกต่อไปแต่บรูซก็ได้บอกครับว่าที่จริงหลังจากที่เขาเลิกเป็นแบทแมนเขาจะไปอยู่กับเรเชลแต่ตอนนี้เรเชลนั้นตายไปแล้วทำให้อันเฟรดได้บอกความจริงกับพระเอกครับว่าที่จริงแล้วเรเชลเลือกฮาวิเดนส์และอันเฟรดก็ได้เผาจดหมายนั้นทิ้งไปแล้วด้วยทำให้บรูซนี่โกรธมากเลยและพี่แกก็ไล่อันเฟรดออกจากคฤหาสน์ไปครับในวันรุ่งขึ้นฟ็อกได้มาหาพระเอกเพื่อที่จะบอกข่าวร้ายว่าตอนนี้เวนเอ็นเตอร์ไพรส์นั้นโดนขายหุ้นและมันกำลังจะอยู่ในมือของเด็กเคนแล้วล่ะครับทำให้บรูซนั้นอยากให้มิเรนดาเทสมาดูเครื่องปฏิกรณ์และฟ็อกก็ได้พาเจ๊แกมาอย่างใต้แม่น้ำเพื่อที่จะดูเตาปฏิกรณ์พลังงานสะอาดนั้นครับเวนก็ได้บอกกับเจ๊มิเรนดาว่าเขานั้นอยากให้เธอควบคุมเตาปฏิกรณ์และเวนเอ็นเตอร์ไพรส์เพื่อปกป้องอย่าให้ใครมาทำเตาปฏิกรณ์ให้กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ครับที่ห้องประชุมไอ้เด็กเคสมันก็ย้อนทุกๆคนเลยว่าบรูซนั้นทำให้บริษัทนี้เจ๊งและเขาก็ควรออกไปจากที่นี่เมื่อพระเอกออกมารถของพี่แกก็ดันโดนยึดซะอีกล่ะครับทำให้พระเอกได้ขึ้นรถมากับเจ้าหน้าที่เบคเลยในตอนนี้เด็กเคสมันก็หัวเสียมากเลยล่ะครับเพราะว่าเจมิเรนดาได้ชิงเก้าอี้ประธานเวนเอ็นเตอร์ไพรส์จากมันไปแต่แล้วเบนก็โผล่มาหาเด็กเคสครับไอเด็กเคสหน้าจืดมันก็ทวงบุญคุณใหญ่เลยว่าที่แกมีทุกวันนี้ก็เพราะเงินฉันนะเว้ยแต่แล้วไอ้เบนมันก็ฆ่าเด็กเคสจนตายห่าไปเลยล่ะครับตายแล้วหัวหน้ากูระหว่างทางพระเอกก็ได้คุยกับเบคเรื่องของแบ็คแมนบูธนั้นก็ได้บอกเขาครับว่าแบ็คแมนนั้นคือสัญลักษณ์และแบ็คแมนนั้นก็อาจจะเป็นใครก็ได้จากนั้นพระเอกก็ได้มาหาเจเซรีน่าเพื่อที่จะมาให้ข้อเสนอกับเธอว่าแบ็คแมนนั้นมีโปรแกรมลบประวัติอย่างที่เธอต้องการซึ่งจะแลกกับให้เซรีน่าพาเขาไปเจอกับเบนล่ะครับเบคก็ได้มาบอกข่าวกับกอร์ดอนว่าตอนนี้แบ็คเคสนั้นตายห่าไปแล้ว และไอ้เด็กแคทมันก็รู้เรื่องที่อยู่ใต้ท่อระบายน้ำด้วยทำให้กอร์ดอนเลื่อนขั้นพี่เบรกขึ้นไปเป็นชั้นสืบสวนและเขามาสืบเรื่องนี้ต่อไปด้วยครับบูสก็ได้กลับมาที่บ้านของเขาและเจมิเรนดาก็รอพี่แกอยู่ด้วยความโรแมนติกทำให้ทั้งคู่ที่สู้ได้มาคอมกันเลยล่ะครับในวันรุ่งขึ้นแบ็กแมนได้มาเจอกับเซรีน่าและเธอก็ได้พาพระเอกลงมาที่ท่อใต้ดินแต่แล้วเจเซรีน่าก็ขังพระเอกเอาไว้ครับเพราะว่าเธอนั้นไม่อยากโดนไอ้เบนฆ่าตายทำให้แบ็กแมนได้เจอกับไอ้เบนซึ่งหน้าแล้วครับแถมมันก็รู้ด้วยว่าแบ็กแมนก็คือบรูซเวนว่าแล้วทั้งสองก็ซัดกันยับแม่ยับแต่ไอ้เบนมันก็แข็งแกร่งเกินจนอาจพี่แบ็กแมนแน่นิ่งไปและมันก็ได้ระเบิดอุโมงค์เพื่อเข้าไปยังคลังเก็บอาวุธของฟ็อกด้วยครับชิบหายแล้วล่ะรอบนี้เซรีน่าก็ชิ่งหนีออกจากกอตแทมแต่เธอก็โดนตำรวจจับได้ครับเบก็ได้มาถามเธอเลยว่ารู้อะไรเกี่ยวกับไอ้เบนบ้างแต่เธอก็บอกแค่ว่าเราต้องกลัวไอ้เบนให้มากๆแล้วกันครับไอ้เบนได้พาบูธลงมาที่คุกใต้ดินที่มันเคยอยู่เพื่อให้พระเอกดูความชิบหายของกอตแทมจากที่นี่และไอ้เบนมันก็จะสานต่องานที่รัฐอันกุลทำไม่สำเร็จละครับทางของเซรีน่าเจ๊แก่ก็โดนจับขังคุกรวมกับนักโทษกว่าพันคนละครับตอนนี้ไอ้เบนก็ได้บุกมาที่เวนอินเตอร์ไพรส์และพี่แกก็อยากให้ฟ็อกมาเปิดเตาปฏิกรณ์ให้กับมันครับทางของกอร์ดอนก็รู้ข่าวแล้วครับว่าไอ้เบนได้จับคนของเวนลงไปในท่อระบายน้ำทำให้กอร์ดอนสั่งตำรวจทุกคนบุกไปจับมันทันทีในคุกใต้ดินตอนนี้ก็มีคนที่จะลองปีนคุกนี้อยู่ครับแต่เขาก็ทำมันไม่สำเร็จท่านผู้เฒ่าก็ได้เล่าครับว่ามีเด็กคนหนึ่งเคยหนีออกไปได้และเด็กคนนั้นก็เกิดในนรกแห่งนี้ซึ่งบูธก็คิดว่าเขาคนนั้นก็คือเบนในตอนนี้พวกตำรวจหลายพันนายก็ได้ลงมาในท่อระบายน้ำกันแล้วล่ะครับทางของไอ้เบนมันก็ได้พาฟ็อกมาที่เตาปฏิกรณ์และสั่งให้ฟ็อกเปิดเครื่องนั้นเลยครับว่าแล้วไอ้เบนมันก็ได้สั่งให้ด็อกเตอร์พาเวลมาจัดการเตาปฏิกรณ์ให้เสร็จสมบูรณ์และไอ้เบนมันก็ได้สั่งปลดแกนพลังงานออกซึ่งมันจะทำให้เตาปฏิกรณ์เสื่อมสภาพและจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาในอีกไม่กี่เดือนครับทางของเบรกก็ได้สืบข่าวเกี่ยวกับท่อระบายน้ำนั้นทำให้เขารู้แล้วครับว่านี่ก็คือแผนของไอ้พวกโจรแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วล่ะครับตอนนี้พวกตำรวจที่ลงไปในท่อใต้ดินพี่แกก็โดนระเบิดปิดทางออกทำให้พวกเขาโดนขังไว้ที่ใต้ดินแล้วล่ะครับและแล้วไอ้เบนมันก็ได้มาที่สนามอเมริกันฟุตบอลและได้ประกาศให้ชาวเมืองกอตแทมได้รับรู้ว่าตอนนี้ความชิบหายมาถึงทุกๆท่านแล้วและมันก็ได้บอกกับทุกๆคนว่านี่คือเตาปฏิกรณ์ที่เปรียบเสมือนระเบิดนิวเคลียร์และก็มีแต่ด็อกเตอร์พาเวลเท่านั้นที่สามารถหยุดมันได้แต่ไอ้เบนมันก็ฆ่าพี่แกเลยเว้ยและมันก็ได้บอกอีกว่ามันจะพาระเบิดนี้เคลื่อนที่และคนที่จะกดรีโมทก็ยังเป็นปริศนาอยู่แต่มันก็คือหนึ่งในประชาชนทั่วไปและมันก็ได้บอกอีกครับว่าถ้าใครมาแทรกแซงหรือพยายามหนีออกไปจากกอตแทมคนปริศนาคนนั้นก็จะกดระเบิดทันทีและไอ้เบนมันก็ได้ระเบิดสะพานทั่วกอตแทมเพื่อตัดการเชื่อมต่อจากภายนอกอีกด้วยแค่นั้นยังไม่พอไอ้เบนได้เดินทางมาที่คุกแบ็คแคทที่ที่นักโทษกว่าพันคนถูกจับภายใต้ชื่อฮาวิเดนและไอ้เบนมันก็ได้อ่านสุนทรพจน์ของจิมกอร์ดอนเกี่ยวกับความจริงของฮาวิเดนที่เขานั้นจะฆ่าลูกของเขาและแบ็กแมนก็อาสาเป็นแพะรับบาปเรื่องทั้งหมดนี้เอาไว้และมันก็ได้ปล่อยตัวนักโทษร้ายแรงออกมาจากคุกนั้นด้วยหลังจากวันนั้นกอตแทมก็กลายเป็นเมืองจราจรคนรวยก็โดนขับไล่และตำรวจก็โดนฆ่าเป็นผักปลา และมีศาลคอยตัดสินคนรวย ทางของบรูซเวนผู้เฒ่าในคุกก็ได้เล่าเรื่องราวกับเขาครับว่าเมื่อหลายปีก่อนได้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นนักโทษได้ทำร้ายเบนและหมอก็ได้ใส่หน้ากากเพื่อช่วยเขาเอาไว้และก็มีเรื่องเล่าต่อกันอีกว่าเตรียมตัวฟังนะมีนักฆ่าคนหนึ่งได้รับงานจากแม่ทัพสงครามแต่นักฆ่าคนนั้นก็แอบชอบลูกสาวของแม่ทัพจนทั้งสองแอบแต่งงานกันและเมื่อแม่ทัพรู้เขาได้สั่งให้นักฆ่าคนนั้นมาที่คุกแห่งนี้แต่เขาก็โดนปล่อยตัวออกเพราะว่าเมียของเขายอมลงมาในคุกนี้แทนและเธอก็ได้ตั้งท้องกับนักฆ่าคนนั้นด้วยและเด็กคนนั้นก็เกิดมาในคุกแห่งนี้แต่มีอยู่วันหนึ่งหมอลืมล็อกกุญแจห้องขังจนทำให้นักโทษบุกเข้ามาในห้องของเธอแต่เด็กคนนั้นก็ถูกช่วยเอาไว้จากชายคนหนึ่งและเด็กน้อยก็สามารถหนีออกมาจากคุกนั้นได้ครับบรูซก็พยายามรักษาตัวเองจนหายดีแต่เขานั้นก็ต้องเจ็บปวดมากที่ต้องดูข่าวของก็อตแทมจากทีวีหลายเดือนผ่านไปพระเอกก็ฟิตเต็มที่และพระเอกก็ลองปีนคุกนี้ออกไปแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จท่านผู้เฒ่าในคุกก็ได้บอกครับว่าที่เด็กคนนั้นทำได้นั่นก็เพราะว่าเด็กนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไปเขานั้นเป็นเด็กที่เกิดในนรกหลอมรวมมาจากความทรมานและแข็งแกร่งมาจากความเจ็บปวดครับที่ก็อตแทมทีมงานตำรวจที่เหลือก็ได้มารวมกลุ่มกันแล้วก็มีพี่เข้มคนหนึ่งแอบแฝงเข้ามาในก็อตแทมเพื่อที่จะสืบข่าวเกี่ยวกับระเบิดครับเบรกก็ได้พาเขามาเจอกับฟ็อกและมิเรนดาทั้งสองก็ได้บอกเลยว่าตอนนี้ระเบิดนั้นใกล้ทำงานได้แล้วเพราะว่าเตาปฏิกรณ์เสื่อมสภาพลงไปทุกทีแต่แล้วพวกเขาก็โดนโจมตีแล้วไว้เพราะไอ้เบนรู้แล้วครับว่ามีคนแอบแฝงตัวมาและมันก็ได้ประจานพวกเขาโดยการแขวนคอที่สะพานเลยตอนนี้บรูซก็อยู่ไม่สุขแล้วล่ะครับเพราะเขาต้องการออกไปจากคุกนี้สุดขีดพระเอกก็ได้ลองปีนอีกครั้งแต่เขาก็ยังทำไม่สำเร็จเหมือนเดิมและเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมาหมอคนหนึ่งก็ได้เล่าครับว่าหากต้องการไปจากที่นี่ต้องมีพลังออกมาจากจิตวิญญาณเหมือนกับเด็กคนนั้นและเมื่อไม่มีเชื่อความกลัวก็จะครอบงำจิตใจและก็ต้องใช้ความกลัวนี่แหละครับเป็นแรงผลักดันว่าแล้วพระเอกก็ได้ลองปีนอีกครั้งแถมรอบนี้พี่แกก็ไม่เอาเชือกด้วยล่ะครับบรูซก็ได้ลองปีนขึ้นไปอย่างเข้มแข็งและแล้วเขาก็สามารถขึ้นไปได้สำเร็จไว้เฮ้ยและพี่บรูซของเราก็ได้ออกเดินทางกลับไปยังก็อตแทมทันทีในตอนนี้ทีมงานตำรวจก็กำลังจะออกหารถบรรทุกที่มีระเบิดครับแต่ไอ้โฟลี่มันก็ปอดแหกมากพี่แกก็หนีกลับบ้านไปอยู่กับเมียเลยปอดแหกจริงมึงเนี่ยบรูซก็ได้กลับมาหาเซรีน่าและได้ขอให้เธอพาไปเจอกับฟ็อกน้อยเพื่อแลกกับโปรแกรมลบประวัติของเธอครับทางของกอร์ดอนและเท็ดก็กำลังหารถบรรทุกระเบิดอยู่แต่แล้วพวกเขาก็โดนล้อมจับได้ล่ะครับชิบหายแล้วล่ะกอร์ดอนและทีมงานโดนพาตัวมาที่ศาลประชาชนโดยมี2ทางเลือกครับคือ1โดนเนรเทศและ2ก็คือประหารชีวิตและมันก็ตัดสินในกอร์ดอนโดนประหารชีวิตด้วยการเนรเทศล่ะครับอะไรของมึงเนี่ยพระเอกได้โดนพาตัวมาหาฟ็อกและฟ็อกก็ได้บอกว่าตอนนี้ระเบิดกำลังจะทำงานในอีก12ชั่วโมงนอกจากเราจะเอามันไปต่อกับแกนปฏิกรณ์และแล้วเจเซลีน่าก็ได้พาตัวฟ็อกและบรูซออกมาจากที่นั่นครับบรูซและฟ็อกได้กลับมาที่คลังอาวุธของพระเอกทั้งสองก็ได้วางแผนกันเพื่อที่จะบล็อกสัญญาณรีโมทไม่ให้พวกมันจุดระเบิดได้โดยใช้ตัวนำสัญญาณจากเดอะแบทที่พระเอกได้จอดทิ้งไว้บนตึกครับพระเอกก็ได้ถามถึง autopilot ของเครื่องนี้อยู่เลยครับว่าทำไมไม่ใส่มันเอาไว้ล่ะตอนนี้กอร์ดอนกับทีมงานก็กำลังโดนเนรเทศลงไปในแผ่นน้ำแข็งของแม่น้ำเลยล่ะครับแต่และไอ้พวกโจรก็โดนโจมตี และแล้วพี่แบ็กแมนก็โผล่มาแล้วเว้ยบรูซก็ได้บอกกับกอร์ดอนว่าเอาเครื่องนี้ไปบล็อกสัญญาณระเบิดเอาไว้และพี่แกก็ได้จุดไฟเป็นสัญลักษณ์ของแบ็กแมนด้วยแหละในตอนนี้นักสืบแรกก็โดนจับตัวได้แล้วเหมือนกันครับแต่แบ็กแมนก็โผล่มาช่วยพี่แกเอาไว้และพี่แบทก็ได้ช่วยตำรวจที่อยู่ในท่อออกมาได้ครับและบรูซก็ได้ขอให้เซลีน่าเปิดประตูทางหนีกับทุกๆคนแต่เธอก็ไม่อยากให้บรูซเสียสละอีกแล้วครับเธอนั้นอยากจะหนีไปกับพระเอกแต่แบ็กแมนก็ได้บอกเธอว่าเขาต้องช่วยทุกๆคนให้ได้ซะก่อนครับในตอนนี้ทีมงานของตำรวจก็ได้มาเผชิญหน้ากับไอ้พวกโจรละครับว่าแล้วทั้งสองก็ซัดกันยับแม่ยับเลยเว้ยต่อยกันมันอัดกันเละและแบ็กแมนก็ได้มาเผชิญหน้ากับไอ้เบนอีกครั้งทำให้มวยยกสองได้เริ่มขึ้นทั้งคู่ก็ต่อยกันมันเลยบัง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 แต่รอบนี้พระเอกก็อัดหน้ากากมันจนแหกทำให้เบนนี่เสียท่าเลยล่ะครับบรูซก็ได้ถามมันเลยว่าตัวจุดระเบิดนั้นอยู่ที่ไหนล่ะไอ้บังหามไอ้เบนมันก็ได้ถามพระเอกครับว่าแกกลับมาที่นี่ได้ยังไงบรูซก็ได้บอกมันไปว่าไม่ใช่มีแค่แกที่หนีออกมาได้แต่ไอ้เบนก็ได้บอกว่ามันไม่เคยหนีจากที่ไหนและแล้วมิเรนดาก็มาแทงพระเอกเลย ทำให้เรารู้ว่าเด็กคนที่หนีออกมาจากคุกนั้นก็คือเธอนี่แหละแถมเธอก็มีตัวจุดระเบิดอยู่ในมือด้วยซึ่งเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่าเตรียมตัวฟังแรปเธอนั้นก็คือเด็กที่เกิดในคุกและเป็นลูกของราสอันกูลแม่ของเธอได้ตั้งชื่อเธอว่าทาเลียก่อนที่เธอจะถูกฆ่าไปและที่นั่นเบนก็ได้ช่วยเธอหนีออกมาจากคุกและเมื่อเธอออกมาจากที่นั่นเธอก็ได้เจอกับราสอันกูลผู้เป็นพ่อของเธอและเขาก็กลับมาจัดการพวกโจรจนและแต่เบนก็โดนทำร้ายจนหน้าแหกไปแล้วทำให้เบนและมิเรนดาเข้าร่วมพันธมิตรแห่งเงาแต่เบนนั้นก็ถูกไล่ออกจากสำนักและเมื่อบรูซฆ่าราสอันกูลได้มิเรนดาก็เลยคิดที่จะมาสะสางเรื่องของพ่อเธอให้สำเร็จครับและแล้วเจ๊แกก็ได้กดระเบิดเลยเว้ยแต่มันก็ไม่ทำงานละครับเพราะว่าตอนนี้จิมกอร์ดอนได้บล็อกสัญญาณนั้นเอาไว้แล้วทำให้เจ๊เทนและทีมงานมุ่งหน้าไปคุ้มกันระเบิดนั้นเลยครับด้วยความโมโหไอ้เบนมันก็อัดพระเอกยับเลยแถมมันก็กำลังจะฆ่าบรูซแล้วด้วยแต่แล้วพี่แกก็โดนยิงเลย <laughs> นั่นก็เพราะว่าเจเซลีน่าได้กลับมาช่วยพระเอกไว้ล่ะครับมิเรนดาก็ได้ซิ่งตามรถระเบิดจนทันและเธอก็ได้ขึ้นรถบรรทุกนั้นไปว่าแล้วบรูซและเซลีน่าก็ช่วยกันรุมรถขนระเบิดคันนั้นเลยเว้ยยิงกันเลยปัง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 ซิ่งกันยับแม่ยับจนสุดท้ายบรูซอัดรถบรรทุกคันนั้นจนตกทางไปเลยแต่มิเรนดาก็ได้บอกครับว่าเธอนั้นได้ยกเลิกแกนปฏิกรณ์นั้นไปแล้วโดยทำให้น้ำในแม่น้ำทะลักเข้าท่วมที่นั่นจนพี่ฟอกได้เกือบหนีไม่ทันเลยแหละและมันก็ไม่มีใครที่สามารถหยุดระเบิดลูกนี้ได้อีกแล้วมิเรนดาก็ได้บอกด้วยครับว่าเธอนั้นสานต่องานของลาสอันกุลได้สำเร็จและเธอก็ตายหาไปเลยแม่งตายง่ายจังเลยวะแต่มันก็ยังไม่จบครับเพราะแบ็กแมนต้องการเอาระเบิดนี้ไปทิ้งนอกอ่าวเพื่อให้ทุกๆคนในกอตแทมรอดและเจเซรีน่าก็จูบพระเอกเลยไว้แต่ก่อนที่จะไปจิมกอร์ดอนก็ได้ถามพระเอกครับว่าคุณเป็นใครนี่เพราะคนควรรู้ว่าฮีโร่ที่ช่วยเขานั้นคือใครแบ็กแมนก็ได้บอกกับกอร์ดอนไปครับว่าฮีโร่นั้นเป็นใครก็ได้แม้แต่คนธรรมดาที่ทำเรื่องง่ายๆปลอบใจเด็กคนหนึ่งด้วยการเอาเสื้อคลุมบนไหล่เขาเพื่อทำให้เขารู้ว่าโลกนี้ยังไม่แตกทำให้จิมกอร์ดอนนึกได้เลยครับว่าเขาคนนั้นก็คือบรูซเวนว่าแล้วพระเอกก็ได้ซิ่งพาระเบิดนั้นออกไปนอกอ่าวก็อตแทมและแล้วก็ตู มระเบิดเถิดเทิงไปเลยล่ะครับทำให้ชาวก็อตแทมทุกๆคนรอดชีวิตมาได้ด้วยพลังของฮีโร่ของเขาที่มีชื่อว่าแบ็กแมนครับหลังจากวันนั้นทุกๆคนได้มาทำพิธีศพให้กับบรูซเวนอันเฟรดนี่ก็เสียใจมากๆเลยครับที่เขาไม่สามารถดูแลบรูซตามที่เขาสัญญาไว้ได้และแบ็กแมนก็ได้ถูกเชิดชูเป็นฮีโร่ของก็อตแทมแถมเขาก็มีรูปปั้นอีกด้วยทรัพย์สินของเวนที่ขายได้ก็จะเอามาเคลียร์บัญชีส่วนทรัพย์สินที่ขายไม่ได้ก็จะมอบให้กับอันเฟรดครับที่ดินของเวนก็จะมอบให้กับเมืองก็อตแทมส่วนบ้านของเขาก็จะกลายเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครับเบคก็ได้มาเอาของที่บริษัทของเวนทำให้รู้ว่าชื่อจริงของเขานั้นคือโรบินล่ะครับฟ็อกก็ได้พาทีมงานมาพัฒนา autopilot ของเดอะแบททำให้เขารู้ว่ามันนั้นถูกแก้ไขมาก่อนหน้านี้ด้วยบรูซเวนไปแล้วล่ะครับพี่กอร์ดอนก็ได้ขึ้นมาบนตึกและเขาก็ต้องตกใจเลยเพราะว่าตอนนี้ไฟบนยอดตึกนั้นก็กลับมามีสัญลักษณ์ของแบ็กแมนอีกครั้งล่ะครับทางของอันเฟรดพี่แกก็ได้มากินกาแฟที่ร้านแห่งหนึ่งและเมื่อเขามองผ่านโต๊ะออกไปอันเฟรดก็ได้เห็นบรูซเวนที่มากับเจสลีน่ากำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ล่ะครับทั้งสองก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็รู้ในใจว่าทุกๆอย่างมันสำเร็จแล้วส่วนแบล็กก็ได้เดินทางมายังรังของแบ็กแมนตามที่บรูซได้บอกเขาและพี่แกก็เดินตามรอยเจตจำนงของแบ็กแมนในชื่อว่าโรบินต่อไปล่ะครับผมและเรื่องราวของแบ็กแมนอัศวินรัตติกาลผงาดที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องแบ็กแมนอัศวินรัตติกาลผงาดนะครับก็เป็นภาค 3 แล้วเนาะภาคสุดท้ายของไตรภาคเรื่องนี้นะครับก็เป็นไตรภาคของหนังฮีโร่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะทั้งเรื่องราวแล้วก็ฉากแอคชั่นนะครับโคตรมันเลยและอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อนแล้วครับไปละจุ๊บจุ๊บ